ผึ้งเนี่ยทุกคนรู้ว่าทำน้ำผึ้งใช่ไหมครับ แต่นั่นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง รู้ไหมว่าผึ้งไม่ได้มีแค่น้ำผึ้งอย่างเดียว มีเรื่องลับๆที่คุณอาจไม่เคยรู้เพียบ ผึ้งเนี่ยฉลาดมาก พวกมันสื่อสารกันด้วยการเต้น เคยเห็นผึ้งเต้นเต้นในรังไหม นั่นแหละเขากำลังบอกเพื่อนๆว่าแหล่งอาหารอยู่ตรงไหน เฮ้ย ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ มีดอกไม้เพียบ ผมจินตนาการว่าผึ้งจะคุยกันแบบนี้แหละ แล้วรู้หรือเปล่าว่าผึ้งขี้ ใช่ครับ ผึ้งก็ขี้เหมือนกัน พวกมันจะบินออกจากรังเพื่อทำธุระส่วนตัว เขาเรียกกันว่า flight of defecation หรือเที่ยวบินขี้ ฟังดูตลกดีเนาะ นอกจากน้ำผึ้ง ผึ้งยังผลิตนมผึ้ง อาหารสุดยอดของนางพญาผึ้ง กินแล้วอายุยืนผิวสวย ว่ากันว่าอย่างนั้นนะ สรุปแล้วผึ้งไม่ใช่แค่แมลงทำน้ำผึ้ง แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่ง เต็มไปด้วยความลับและความสามารถที่เรายังต้องเรียนรู้อีกเยอะ ลองสังเกตผึ้งรอบตัวคุณดูสิครับ แล้วคุณจะทึ่ง